Yang Yôsuê ជាវរងក្រក់ไป อาจารย์อย่างพาริสี สนอมมันแม่นเลย
Saṅgho, saṅghaṃ namāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu.
Sīlena nibbutiṃ yanti.
Sādhu.
Tasmā sīlaṃ.
Tatiyampi imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านั้น สาธุ
ทั้งหมดทั้งมวลเลยเนี่ย เรายกมือพนมขึ้นระหว่างอก และอนุโมทนาสาธุพร้อมกัน เท่านั้นจบโยม ได้บุญด้วยกันเลย พร้อมไหม อนุโมทนา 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 เท่านี้อาตมาก็พอใจแล้วโยม ญาติโยมชาววัดสามราชนุกูลก็คงจะรู้ดีว่าตลอดระยะเวลาเกือบ10 ปีที่ผ่านมาอาตมาไม่เคยปกครองวัด มอบหมายให้รองเจ้าวาดเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ อาตมาก็ไปอยู่นา อาตมาก็ไปอยู่สวนก็โดยตลอด แต่โยมก็บอกว่าครั้งนี้ไปไกลเกินเลยคิดถึง พอคิดถึงแล้วเห็นมารับเพียงเท่านี้สงสัยจะต้องไปต่อแล้วครับ สามราชนุกูลไม่ค่อยมั่นใจเลยว่าคิดถึงจริงหรือเปล่าเนี่ย โยมเขาลงเกี่ยวลงเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วก็นี่เป็นไม่ใช่ของอาตมานะโยมพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุพัฒนกิจ หลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอปราสาทท่านมอบให้อาตมาให้มอบให้แก่โยมแม่นะผู้มีพระคุณนะครับ โอกาสนี้นะเจริญพรโยมแม่มารับ สาธุพร้อมกัน ครูบาอาจารย์ท่านสอนให้รู้จักระลึกถึงบุญคุณ เพราะหากไม่มีแม่ผู้ให้กำเนิดก็ไม่มีเราอยู่ปัจจุบัน เพราะฉะนั้นที่ ทั้งหมดที่จะมาคุยในตอนนี้ก็คุยเยอะเกินไปก็จะเสียเวลามาก ทีนี้ อาตมาเคยคุยกับโยมญาติโยมเราแล้วว่า วันนี้ พรรษานี้ที่ผ่านมาเนี่ย ไม่มีเจ้าวาดอยู่ อีก10 ปีข้างหน้าก็อาจจะไม่มีเจ้าวาดอยู่อีกเหมือนกันใช่ไหม วันนี้อาตมาจากเป็นคือมีโอกาสได้กลับมา แล้วโอกาสหน้า ก็ต้องตายกันทุกคนใช่ไหม แล้ววันนั้นโยมทำใจไว้หรือยัง เพื่ออะไรโยม เอาครูบาอาจารย์เป็นตัวอย่าง นะหลวงปู่ท่านจากเราไป นี้เราก็ต้องรักษาทรัพย์ของเราไว้ให้ได้ ก็คุยเพียงเท่านี้ก็ในท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพขอกราบขอบพระคุณในพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครู หลวงพ่อเจ้าคณะตำบลทั้งสองตำบลคือตำบลทุ่งมนสมุทรและตำบลโชคนาสาม และหลวงพ่อเจ้าวาดวัดนาสมหลวงพ่อเจ้าวาดวัดตานีนิคมเขตแล้วก็คณะสงฆ์ทุกรูปต้องกราบ ขอบพระคุณด้วยความเคารพแล้วก็ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยจงช่วยอภิบาลรักษาญาติโยมทุกคนทุกท่านให้ประสบด้วยจตุรพิธพรชัยสี่ประการประกอบด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกท่านเทอญ ในโอกาส วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย ภวันตุเต นิมนต์พระคุณท่านฉันภัตตาหารเพล
ก็ขอกราบ พระอาจารย์เจ้าคณะตำบล ช่องสาม อาจารย์พรท่านนายอำเภอท่านนายกเกษตรอำเภอท่านปลัดท่านผู้ใหญ่กำนัน นะทุกท่าน นะก็ได้ ส่งจากทางนู้นแล้วก็มารับทางนี้ท่านพระครูวิกรม ประชานุกูลได้ปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความเรียบร้อยด้วยความดีงาม นะก็ รับรองว่าเจ้าวาดของวัดสามราชนุกูลไปปฏิบัติหน้าที่3 เดือน นะดีงามงอกงามเจริญรุ่งเรืองเรียบร้อยนะเป็นประโยชน์ต่อชุมชนประโยชน์ต่อตำบลประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา นะประโยชน์ต่อการเผยแผ่ประโยชน์ต่อการพัฒนาศีลธรรม นะในชุมชน นะทุกระดับนะก็ขอยืนยันในนามเจ้าคณะตำบลทุ่งมนต์สมุทรนะก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านที่มาส่งมารับนะให้เกียรตินะเจ้าวาดนะวัดสามราชนุกูลขอเจริญพร
ก็ก่อนอื่นนั้นต้องขอขอบคุณหลวงพ่อวิกรมประชานุกูลหลวงพ่อชัยยะนะครับที่ท่านให้ความเมตตาไปอยู่จำพรรษาที่สุสานปราสาทเพชรทุ่งมนเป็นประธานนะครับปราสาทเพชร จำนวน3 เดือนก็ไปท่านได้ไปสร้างความเจริญหูเจริญตาเปิดแสงสว่างให้แก่พี่น้อง ชาวตำบลทุ่งมนสมุทร ในวาระ3 เดือนนะครับที่ผ่านมาก็เห็นความแตกต่างเห็นความปรองดองสามัคคี สมัครสมานนะครับทุกภาคีชุมชนก็ต้องขอความ ขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงนี้ที่ท่านให้ความเมตตานะครับไปพัฒนา นะครับปราสาทเพชร แล้วก็สุสานทุ่งมนทุกท่านนะครับขอจะมีแต่ความโชคดีนะครับ มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ทุกท่านครับครับขอบพระคุณครับ
เข็มนาฬิกา3 เข็มมันเลยตรงกันเลยครับ เวลามันเลยตรงกันพอดีเขาเรียกว่าบุญโอกาสวาสนาและเวลาที่เหมาะสมครับ บุญคือเรื่องเก่าครับ โอกาสตอนนี้แสวงหาโอกาส วาสนาคือหาข้างหน้าครับ เวลาที่เหมาะสม3 เข็มมันตรงกันแสดงว่าผมก็ตรงหลวงพ่อชัยยะก็ตรง คณะสงฆ์ก็ตรง ชาวบ้านหลายคนหลายอย่างเห็นเหมือนกันตรงกัน ผมว่าคำเดียวที่หลวงพ่อพูดผมฟังคือกตัญญูครับ กตัญญูแต่ครูบาอาจารย์ท่านคงจะคิดถึงหลวงปู่นั่นแหละครับ พวกเราเองก็เหมือนกันนะครับต้องกตัญญูต่อหลวงปู่ช่วยกันคนละไม้คนละมือครับใครทำได้ช่วยทำนะครับทำไม่ได้ให้ช่วยคิดครับ ทำไม่ได้คิดไม่ได้ให้กำลังใจครับ
ทำก็ไม่ได้คิดก็ไม่ได้ให้กำลังใจก็ไม่เป็นอยู่เฉยๆครับอย่าไปกวนเขา ให้คนก็มีหน้าที่ทำไป ท่านต้องทำให้เข็มสามเข็มเดินตรงกันให้ได้ เมื่อสามเข็มมันตรงกันนั่นคือโอกาสครับสร้างโอกาสให้มันเกิดขึ้นแล้วพวกเราก็จะผมบอกคนเสมอว่าอดเปรี้ยวไม่กินหวานนะ ถ้าลองปราสาทเพชรมันขึ้นสุสานมีคนเข้ามา รถตู้วิ่งเข้าวิ่งออกเขาก็ทำบุญ ขี้ค้านจะเอาตังค์ครับ ขี้ค้านจะเอาตังค์ขายหัวอาหารปลาที่ตังค์เลย นะครับอันนี้ นำเรียนเบื้องต้นประมาณนี้นะครับก็ขอโอกาสนี้ขอบพระคุณหลวงพ่อชัยยะและก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งในการให้ความร่วมมือกับทาง ฝ่ายบ้านเมืองและฝ่ายคณะสงฆ์นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ที่ท่านได้มอบหมาย ให้หน่วยงานราชการว่าจะเป็นคณะทาง ท้องที่ท้องถิ่นได้ดูแลทางหลวงพ่อชัยยะเป็นอย่างดีกระผมเองในฐานะ ผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านหมู่9ตำบลจงละสามผู้ใหญ่บ้านทะดก ก็แสดงความขอบคุณพี่น้องน้ำใจผู้ใจบุญ
กราบเรียนท่านนายอำเภอปราสาท ท่านนายกและหัวหน้าส่วนทุกท่านนะครับ กระผมเองหนังสือพิมพ์พญาเหยี่ยว T.V นะครับ ตลอดระยะเวลา3 เดือนที่ผ่านมา โดยเฉพาะผม มีที่มาที่ไปที่ได้มาช่วย เบื้องต้นนะครับ กระผมเองมาวัดผมก็มาปรึกษา กระผมเองต้อง คุณแม่รัตนานะครับบางท่านอาจจะไม่รู้จักนี่แหละคุณแม่รัตนาที่เชิญผมมาปรึกษาเบื้องต้น นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณแม่รัตนานะ ท่านนายอำเภอท่านนายกท่านหัวหน้าส่วน ที่ได้ให้ท่านพระครู ไปช่วย วัดทุ่งมนหรือสุสานทุ่งมนเปรียบเสมือนคนป่วยนะครับ ให้ได้นิมนต์อาจารย์ผู้เสียสละใจบุญใจกุศล ได้ไปรักษาก็หายแล้วภายใน3 เดือน คือตลอดรอดฝั่งแล้วครับ นี่เป็นการดียิ่งและท่านก็เป็นหมอนะครับเปรียบเสมือนหมอท่านก็ได้กลับมาคืนแล้วไม่ได้เอาไปไหนครับ เอากลับมาคืนท่านมี ว่าวันที่2จะกลับผมก็ วันที่2กลับตอนไหนผมยังไม่ได้ถามคุณแม่รัตนาซึ่งคุณแม่ดูแลตลอดเบื้องต้นท่ามกลางและบั้นปลายถึงตลอด3 เดือนนะครับ ท่านพระครูก็ได้ไปดูแลตั้งแต่รีโนเวท หมดเลย ดูแค่นี้ท่านทำเกินเป้าหมายที่คิดไว้นะครับ แต่ยังค้างอยู่คือรั้วเกี่ยวกับ ทางด้านตะวันตกด้านที่จอดรถก็ยังเหลืออยู่นะครับแต่คิดว่าคงจะหาคนต่อยอดถ้าต่อยอดไม่ได้ก็คงไม่รู้จะ เชิญใครไปร่วมอีกก็ได้จะเป็นท่านอีกก็ได้สักพักหนึ่งเกือบจบแล้วนะครับเหลืออีก 20% นะครับคราวนี้ก็ผมต้องขอขอบคุณพระเดชพระคุณนะครับที่อนุญาตพระครูนะครับเจ้าคณะตำบลนาสามเจ้าคณะตำบลทุ่งมน เจ้าคณะตำบลสมุทรที่อนุญาตให้พระเดชพระคุณพระครูวิกรมนะครับประชานุกูลไปร่วมด้วยช่วยกันไปเป็นหมอรักษาสุสานวัดทุ่งมนเป็นการอันว่าหาย นะครับหายเจ็บป่วยเจ็บไข้ก็เดินได้ต่อไปคณะกรรมการ วัดทุ่งมนทุกท่านที่มาวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ในอำเภอเป็นหลักให้ผมและท่านนายกทุกท่านนะครับที่คณะกรรมการช่วยนี้ต้องขอขอบคุณนะครับขอแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวว่าตอนต่อไปได้ค่อยดู รูปถ่ายแต่ละช็อตมันอยู่ในพญาเหยี่ยว T.V ผม อยู่ที่เหยี่ยวช่อง YouTube เข้าไปเลยครับจะเห็นผมทำอะไรตั้งแต่พระครูไปทำอะไร1 2 3รูปหมดเลยนะครับ ไม่มีอะไรครับเมื่ออาจารย์กลับมาแล้วผมก็ดีใจท่านนายอำเภอก็ดีใจ พวกผมก็กลับไปแต่ตัวคนจะช่วยอย่างใดหนึ่งเราประคองไปก่อนนะครับเพื่อคนป่วยอย่าง วัด สุสานทุ่งมนยังไม่ดีจริงๆนะครับยังประคับประคองอยู่ไม่ถึงกับใช้ไม้เท้าแล้วครับเอาอย่างอื่นไปพวกเราก็หาคนไปปฐมพยาบาลดูแลต่อไปกระผมไม่ทอดทิ้งอาจารย์ก็ไม่ทอดทิ้งโดยเฉพาะนายอำเภอก็ไม่ทอดทิ้งจะดูแลเร็วๆนี้ปีใหม่น่าจะมีปฏิหาริย์เกิดขึ้นหลายอย่างครับวันนี้กระผมเองพญาเหยี่ยว T.V ต้อง ขอลาไปก่อนนะครับทานข้าวก็กลับไปนะครับที่มาช้าหน่อยเนื่องจากต้อง วิ่งหาค่าน้ำมันถึงมาช้านะครับขอบคุณครับ
หันตทานิมายังพันเต อาปุจฉามะข้าหุกิจจามายังข้าหุกรณียา
ยะสถานิตุมเหกรังมัญญาภา
สาธุพันเต อัญชลีวันทาอภิวาท
ขออิทธิพลที่ท่านทั้งหลายตั้งใจแล้วปรารถนาแล้วจงสำเร็จผลโดยฉับพลันเถิด
สาธุ
เจริญพรรับของที่ระลึกและทานข้าวเที่ยงด้วยกันนะครับ เพราะอะไรแต่ธรรมดานี่ก็สมควรนะลูกที่เขาเองนะ ช่วงเรียนดูแลบางเด้อไปให้หน้าปากเป็นไม่ได้ทำเด้อ